มาต่อกันที่อีกพรรคหนึ่งบ้างค่ะ อย่างพรรคเสรีรวมไทย
ครับ
ก็จะคุ้นชื่อกันของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ครับ
ท่านก็มีการที่จะไปลงพื้นที่ตลาดนัดลุงเพิ่ม ตลาดนัดหลังการบินไทยนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ไปช่วยผู้ที่ลงสมัครเนี่ยหาเสียงเลือกตั้ง นอกจากนี้ก็ย้ำว่าสิ่งที่ทำได้จริงก็คือเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปราบปรามการทุจริตเนี่ยแหละค่ะนี่คือบรรยากาศที่ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ครับ
ลงพื้นที่ตลาดนัดลุงเพิ่มหลังการบินไทย เพื่อช่วยให้คุณอนุพันธ์ธราดลรัตนากร ซึ่งเป็นผู้สมัครของพรรคเนี่ยไปหาเสียงเลือกตั้ง นอกจากนี้ก็แนะนำนโยบาย สิบสี่ ข้อของพรรคก็ขอให้ประชาชนใช้ดุลพินิจล่ะค่ะ ว่าควรสนับสนุนคนดีให้ปกครองบ้านเมือง หรือจะปล่อยให้คนไม่ดีและคนซื้อเสียงเข้ามาบริหารประเทศ นอกจากนี้ก็ยืนยันว่าพรรคเนี่ยหาเสียงแบบบริสุทธิ์ไม่มีอะไรแอบแฝงและตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรตอบแทนในวันนี้ แต่ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยจะใช้นโยบายพรรคตอบแทนสังคม ที่หาเสียงเอาไว้ตามสัญญาประชาคม สี่ ปีที่แล้วพรรคของตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับทุกฝ่ายวันนี้ก็เช่นกันล่ะค่ะ นโยบายพรรคที่ว่าไป สิบสี่ ข้อโดดเด่นทุกข้อ ประชาชนทั่วประเทศจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าพรรคของตัวเองจะไม่ใช่พรรคใหญ่ ก็ต้องเน้นการลงพื้นที่พบประชาชนไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะล่ะค่ะ ส่วนพรรคอื่นเนี่ยใช้งบประมาณเกินหรือผิดกฎหมายหรือไม่อันนี้ทางทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยไม่ทราบนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็บอกว่าใน สามสิบสาม เขตในกทม ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็หวังว่าประชาชนจะลงคะแนนให้ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของทางพรรคและสสแบบแบ่งเขต เพื่อเป็นตัวแทนกรุงเทพมหานครในการทำหน้าที่ล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็ยืนยันว่านโยบายที่เรียกว่าทำได้จริงเนี่ยก็มีนโยบายเรื่องการปราบปรามการทุจริตพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีคืนงบให้ประชาชนโอ้โหมาเป็นคำขวัญเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็พูดถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจเองก็เช่นกัน สามารถทำได้จริงแน่นอนค่ะ ขอเพียงคะแนนให้กับพรรคเสรีรวมไทย และขอให้ประชาชนลงคะแนนให้แบบไม่ให้อายพรรคอื่นๆ ถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะสะสางปัญหาดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามการทุจริต หรือว่าการปฏิรูปตำรวจในช่วงที่เป็นรัฐบาลอย่างแน่นอนค่ะ